สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงจีวานาเทียนทอง
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องตังค่ะ
ว้าว วันนี้น้องออมตังจะมาโชว์อะไรคะ
โชว์ต้นไม้ค่ะ
ต้นนี้ชื่อว่าอะไรคะ
พี่จินนี่ค่ะ
จินนี่
จินนี่
หน้าตาเหมือนพี่อะไร
พี่มีตู่
อยู่ไหนพี่มีสุข อยู่ที่ไหนคะ
ที่บ้านพักคร
อ๋อบ้านพักครูใช่ไหมคะ
ู
พี่มีสุขต้นใหญ่ไหมคะ
ใหญ่
แล้วจินนี่ต้นเล็กหรือต้นใหญ่คะ
ต้นเล็ก
ต้นเล็กพี่จินนี่มีกี่ใบคะ ดูซินับซิหนึ่ง
สองใบ หนึ่งสอง
สอง สาม
สา ม
สี
สี่่
ห้า ห้าใบนี้ค่ะลูกห้าใบนี้ ห้าอ่ะนับห้า
ห้า
ห้า ออมตังชอบ ออมตังชื่อชอบจินนี่ไหมคะ เพราะอะไรคะ
หอมตังกับเจนนี
ออมตั่งจะช่วยรดน้ำต้นไม้ไหมคะ
ตังเอาดีเหลือง
จ้าออมตังชอบไหมคะเนี่ยพี่จินนี่เนี่ย
ชอบ
ชอบที่มันเหมือนพี่มีสุขใช่ไหมคะ โอเค วันนี้ออมตัง present พี่จินนี่แล้วใช่ไหมคะวันต่อไปเราค่อยมา present พี่มีสุขนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อครูนิวค่ะ
เรื่องคุณนิว
เธอชื่ออะไร
ชื่อเด็กหญิงดีวนาเทียน
วันนี้วันอาเทียนทองใช่ไหมคะ วันนี้คุณนิวจะมาสอนเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสารค่ะออมตังสอนเรื่องอะไรคะ
ทอง
เรื่องอะไรคะ
เรื่องบริการ
บริการ <laughs> ทำไมบริการนะคะ มา present อันนี้ดีกว่าค่ะ โอเคไหมคะ ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ชื่อว่าอะไรคะเจนนี่ชื่อว่าอะไรคะออมตัง
จินนี่
ชื่อจินนี่
จินนี่
คล้ายๆต้นพี่อะไร
ใครตอนพี่
พี่อะไรที่อยู่บ้านเรา
มีตุ๊ก
พี่มีสุขใช่ไหมคะ เพราะว่าใบมันเป็นยังไงเหมือนกัน
เด็กๆ
ใบเล็กแล้วมันก็เป็นไง แหว่งแหว่ง
คือ แมงวันแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ เขาสวยไหมคะ ออมตังชอบไหมคะ
สวย ชอบ
อ๋อชอบอันนี้เขาชื่ออะไรคะ
ชื่อ จินนี่
จินนี่
จินนี
มอนส่เตอร่า
มอนเตอร่า
ชื่อว่าจินนี่
ชื่อว่าจินนี
โอ่เคค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เอาบ๊ายบายสิ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย